ใหญ่อะไรนี่ ได้อีก2หน่วยพอดีได้3หน่วยเลยพี่น้อง หมักบวบ ได้แล้วนี่2อันเลย ว่าสิเอามากล้วย เอาบ่ได้แล้วเต็มเลยพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมดทุกผู้ทุกคนมื้อนี้มาพอกับซองสาวแก้วคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวแก้วก็สิเข้าสวนคือเก่าพี่น้องมาเอามากล้วยเอามาหุงวันนี้ไปนำกันพี่น้องตอนแรงๆ3 โมงแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็ใกล้สิค่ำแล้ว สวนก็บ่ไกลปานใดไปนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับบ่าวไทยแดงพี่น้อง
สบายดี นี่ก็พาสาวแก้วไป เก็บมะอึแล้วก็ อันนั้นเอามากล้วยมะฮุ่ง
ส่วนบ่าวไทยแดงเพิ่นสิไปใส่กับพี่น้อง
ส่วนบาวแถลงนี่ ใส่ละกับ
เพิ่นว่าสิไปใส่กับหนูพร้อมมื้อนี้
ที่ไปกับ ใส่ละกับหนูอยู่เทิงพุ่นแหละอยู่ให้สาลี่พุ่นแหละ
อยู่เทิงหัวไห้
เพราะว่าหนูมากินสาลี่หลายดีแต่จะไปใส่เอาคืนมัน
เบิ่งว่าสิได้หรือบ่เนาะ
โอ้ไร100%อยู่แล้ว
แต่สาวแก้วสิบ่ได้ไปนำพี่น้องเอ้ยสาวแก้วสิเข้าสวนเพิ่นไปผู้เดียว ว้าพี่น้องเอ้ยเข้าไกลน้อยก็ใกล้สิสุกแล้ว ใกล้สิเป็นเกลียวแล้วพี่น้องเอ้ย แถวนี้มีแต่ข้าวไก่น้อยหมด อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเหตุผลที่สาวแก้วบ่ได้อัดคลิปเอาลงด้นดอกเพราะว่าค่าเกี่ยวข้าวแน่ แล้วก็กู้สลีแน่พี่น้องเอ้ยหลายแนวอหลี เวียกหลาย บ่มีฮอดเวลาเลย จะน้อยก็ไปทางไร่ทางสวนพี่น้อง มื้อนี้ปู่เพิ่นไปผู้เดียวสาวแก้วบ่ได้ไปมื้อนี้ มื้อวานนี่ก็ไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง แต่บ่ได้ให้เบิ่ง ไปตีข้าว มื้อนี้ก็สิไปสวนอีกมื้อนี้ อ้าวพี่น้องบัดนี้เราก็มาฮอดสวน หมกบวบสวนมังอึเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วยังบ่ทันฮอดสวนกล้วยซ้ำหาก็ฮอดสวนมังอึพี่น้องเอ้ย นี่หมกบวบเราก็เป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ย ทีนี้เต็มแต่หมากบวบเต็มแต่เครือหมากบวบพี่น้อง อันนี้ก็หมากบวบนี่ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิหาซอกเบิ่งหมากอึอีก เฮาเก็บยังบ่หมดมื้อนั้น พี่น้องได้ละ2หน่วยนี่ มีแต่หน่วยงามๆเลยที่เฮาสิเอามื้อแกงพี่น้อง มื้ออื่นพุ่นแหละจังสิได้แกงกินอันนี้ ก็หมดเต็มเลยเครือมันจนตายเลยพี่น้อง ใหญ่อหลีพี่น้อง เฮาก็สิเก็บเอาหมดมื้อนี้ ใหญ่อหลีนี่ ได้อีก2หน่วยพอดีได้3หน่วยเลยพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิเมื่อแล้วบัดนี้ ได้3หน่วยแล้วมาอึ ต้นน้อยๆก็ดกอะไรนี่ ป้าพี่น้องเอ้ย2หน่วยเลย หมักบวบ นี่ เฮาก็สิเก็บเอาหมดดนๆเฮาจังมาเด้สิเต็มกระใสแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสแกลสิยังเอามากล้วยได้หรือบ่อันนี้ก็นักละได้มาอึ3หน่วยเลยพี่น้อง
ขุดมันเผา
ขุดมันโอ้ มันยังพันใหญ่ครั้งเนาะ
โอ้ ทำมันใหญ่เป็นโลพุ่นนะ
อันนี้มันยังบ่ทันใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแสดงเพิ่นอยากกินเพิ่นก็ขุดก่อนแล้ว <laughs> ถ้าสิให้มันใหญ่แล้วเครือมันตายก่อนมันจังใหญ่พี่น้อง อันนี้มันยังบ่ใหญ่ปานใด โอ้ยถึกมันแล้วนี่ ยังแข็ง ปลาตัวนี้ใหญ่อะไรเนี่ย ได้แล้วนี่ สองอันเลย ตัวนี้แหละใหญ่อลีนี่ ใส่มาอึก่อน ว่าสิเอามากล้วย เอาบ่ได้แล้วเต็มเลยพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย บัดนี้เราก็ สิลงไป สวนกล้วยอีกพี่น้องเอ้ย สิไปเบิ่งกล้วยยินเขาว่ามันสุกแล้ว คนในบ้านเฮาเขากายมาเขาว่าโอ้ยกล้วยสุกแล้วบ่ฮู้ว่าสุกหรือบ่ ไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งซื่อๆนี่แหละจักเอามาเอาไปได้หรือบ่ สาวแก้วก็เอามาอึเต็มแล้ว ถ้าบ่ได้ก็สิเอาแต่มะฮุ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องบัดนี้เฮาก็มาฮอดสวนกล้วยแล้วพี่น้อง มีทั้งสวนกล้วยทั้งใบมันต้น ทั้งต้นมะฮุ่ง บ่เห็นตัวสุกพี่น้องเห็นแต่ตัวแก่นั่นอยู่เทิงอะ กล้วยก็มีแต่อยู่เทิงก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นแต่มะฮุ่งพี่น้องเอ้ย มะกล้วยบ่ยังบ่ทันสุก สาวแก้วยังบ่เอาเฮาก็สิเอามะฮุ่งก่อน ถือไม้เรียบร้อยมะกล้วยมันยังบ่สุก เอาไว้ก่อนมื้อหน้าจึงไปเอาพี่น้องเอ้ยมะกล้วย แต่มื้อนี้สาวแก้วสิมาเอามะฮุ่งก่อน นี่มะฮุ่งก็อยู่เทิงนี่ก็มากดกอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ก็แย่มะฮุ่งตกเลยพี่น้องเอ้ยจากตกอยู่ไส อยู่นี่ สแกเอาสองหน่วยเลย นี่ สองหน่วยเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อกินลายมือกินสองสามมือ โดนๆจังมาเถอะพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิเมื่อแล้วพี่น้อง มะฮุ่งก็ได้แล้วมะกล้วยเฮาบ่ได้เอามันยังบ่สุกพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิเมื่อคลิปนี้สแกลก็สิขอจบเท่านี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวแก้วนะเด้อพี่น้องเพื่อให้สาวแก้วมีกำลังใจให้คลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสบายดี